แต้ว ณฐพร เผยโมเมนต์เจอลิซ่า-คุณแม่เปิดใจถึงทั้งคู่ อยากกอดรักและชื่นชมมาก เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักกับการได้กลับมาเจอกันอีกครั้งของลิซ่า blackpink และนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่ต่างฝ่ายต่างก็ปลื้มกันและกัน โดยล่าสุดสาวแต้วนั้นก็ได้ไปร่วมงานพรีเมียร์ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น 3 ที่กรุงเทพ ซึ่งลิซ่านั้นก็ร่วมแสดงด้วย โดยล่าสุด 17 กุมภาพันธ์ แต้ว ณฐพรได้โพสต์ภาพที่ถ่ายกับลิซ่าและคุณแม่ที่มางานดังกล่าว พร้อมทั้งเปิดใจถึงทั้งคู่ว่า อยากจะกอดลิซ่าและคุณแม่ ผู้มีจิตใจงดงามที่สุด ขอแสดงความนับถือและชื่นชมคุณแม่ที่เลี้ยงดูน้องให้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ขอให้ความสุขทั้งหมดที่คุณมอบให้พวกเราทุกคนย้อนกลับไปหาคุณเป็นพันเท่า และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้พักผ่อนให้เพียงพอ และได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ในทุกเมื่อที่ต้องการค่ะ เรารักคุณมากกว่าที่คุณคิด และเราจะรักคุณตลอดไป บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าจะประทับใจสำหรับแต้ว ณฐพรมากๆอีกหนึ่งโมเมนต์เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ